อยู่บ้านช่วยชาติ อยู่บ้านดีดี มันมีข้อดีมากมาย อยู่บ้านสบายสบายอะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้ของร่วมกับใคร อยู่บ้านนั้นไม่ต้องเสี่ยง ช่วยลดเลี่ยงการแพร่กระจาย อยู่บ้านกว้างขวาง มีที่ทางให้ผ่อนคลาย อยู่บ้านให้มีความสุข เพราะทุกจุดสะดวกสบาย ที่รักจ๊ะ อากาศดีไหมจ๊ะ อยู่บ้านช่างอบอุ่น ไม่ต้องลุ้นโควิด bye bye
อยู่บ้านช่วยชาติ ทั้งทาวน์โฮม นีโอโฮม และแกรนดิโอบิ๊กโฮมบ้านน่าอยู่ ใครๆ ก็อยากอยู่ เลือกบ้านพร้อมอยู่พร้อมข้อเสนอพิเศษทุกโครงการจาก
Frasers Property Home
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดบ้านเด่นทำเลทองกับ Frasers Property Home กับผมนายเทวันไคแก้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการ จะขออาสาพาทุกท่านเยี่ยมชมโครงการ โกลเด้น ทาวน์ สอง บางแค โกลเด้น ทาวน์ สอง บางแคต้องบอกได้เลยว่าเป็นโครงการที่อยู่ทำเลบางแคนะครับ เป็นแบบบ้านสไตล์อิตาลีใหม่นะครับ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรจากสถานีรถไฟฟ้าหลักสองหรือเดอะมอลล์บางแคลูกค้าก็สามารถ มาถึงโครงการแล้วนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวครับ หลายท่านคงทราบกันอยู่แล้วว่าโครงการทาวน์โฮมของเรานั้นได้กระแสตอบรับที่ดีมาโดยตลอด และยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำนวัตกรรมทาวน์โฮมต้นแบบใหม่ๆให้กับวงการอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยนะครับ แบบบ้านก็สวย ฟังก์ชันก็เด่น ทำเลก็ใช่ แถมสไตล์ยังโดนใจอีกด้วย จะเป็นยังไงเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ วันนี้ออฟมีบัตรรถไฟฟ้า บี ที เอส มูลค่า เก้าร้อย บาท จำนวนถึง สาม รางวัล เพียงแค่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ออฟหน่อยนะครับ แล้วเรามาร่วมลุ้นสนุกกันครับ สำหรับไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับ เรายกเมืองมิลานที่เป็นเมืองแห่งศิลปะ สีสัน และแฟชั่นของประเทศอิตาลี นำมาสู่เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบบ้าน ซึ่งถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ได้รับการออกแบบให้มีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมอิตาลี ในแบบฉบับของมิลานโนสไตล์นะครับ ทำเลที่ตั้งโครงการนะครับ ติดถนนกาญจนาภิเษกเดินทางมาง่ายๆ เพียงแค่ สอง กิโลถึงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีหลักสอง เข้าสู่ใจกลางเมืองด้วยถนนสายหลักวงแหวนกาญจนาภิเษกและยังเชื่อมต่อกับถนนกัลปพฤกษ์ถนนราชพฤกษาทร ถนนพระรามสอง และถนนบรมราชชนนี ทั้งยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย เช่น เดอะมอลล์ ซีคอน พาซิโอ ดีเอ็กเพรส โลตัส บิ๊กซี และแมคโครอีกด้วยครับ สำหรับโครงการ โกลเด้น ทาวน์ สอง บางแคนะครับ เรามีเนื้อที่ประมาณ สามสิบสาม ไร่ จำนวนทั้งหมด สามร้อยสิบสอง หลัง หากท่านเข้าเยี่ยมชมโครงการ ท่านจะพบกับซุ้มทางเข้าขนาดใหญ่ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อลังการด้วยคลับเฮาส์หรูสไตล์อิตาลีแบบใหม่ พร้อมสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น และสวนสาธารณะที่ร่มรื่นทั้งโครงการ ต้องถือได้ว่าเป็นการยกระดับชีวิตที่ทันสมัย ด้วยฟังก์ชันเพื่อการอยู่อาศัยที่ครบครันครับ ที่เราเห็นกันอยู่ขณะนี้นะครับ จะเป็นแบบบ้านลาโมเน่นะครับ เป็นขนาดใหญ่สุดของโครงการนะครับ ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง จอดรถนะครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้จะใหญ่สุดของโครงการนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันด้านในเลยครับ อ่าพอเข้ามาด้านในนะครับ ลูกค้าก็จะเห็น เราจะจะสังเกตได้ว่าเราจะใช้เป็นกระจกเนี่ยเป็นเขียวตัดแสงนะครับ วงกบนะครับจะใช้เป็น ยู พี วี ซี นะครับ เราจะใส่ใจในเรื่องของอาตัววัสดุเป็นอย่างมากนะครับที่นี่นะครับ แล้วในส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าโซฟาเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลยครับ สามารถรับได้ถึง สาม ท่าน สี่ ท่านได้เลย สเปซนะครับตัวระหว่างทีวีแล้วก็ห้องรับแขกเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับ โต๊ะทานข้าวเนี่ยเรารับรองได้ถึง สี่ ที่นั่งเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่รับรองได้ถึง สี่ ท่านนะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนอเนกประสงค์ หรือห้องนอนผู้สูงอายุ ถ้าลูกค้าที่มีผู้สูงอายุนะครับ ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราจำเป็นจะต้องเอาผู้ใหญ่มาดูแลเขาขึ้นบันไดไม่ไหวเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าห้องเนี้ยค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวครับ หรือว่าลูกค้าไม่มีผู้สูงอายุ ตอนนี้เรา work from home กันนะครับ สามารถนำมาเป็นห้องทำงานได้ หรือห้องอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ ในส่วนของถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของโครงการเช่นเดิมครับ เขาเรียกอ่า Golden Kitchen นะครับในส่วนของครัวเรา Golden Kitchen เราสังเกตว่าจะกว้างมากนะครับ พื้นที่ สอง เมตรนะครับ ตัวนี้ สอง เมตร แล้วโครงการเนี่ยก็สามารถก็คือลงเข็มไว้ให้ลูกค้าแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเรื่องของตัวบ้านทรุดแยกตัวจากตัวบ้าน อันนี้เป็นเข็มเดียวกับตัวบ้านเลยครับ แล้วก็เราก็จะมีกำแพงสูงมาให้นะครับ มีกำแพงสูงมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ ด้านนี้เราก็จะเห็นรางน้ำนะครับ รางน้ำเนี่ยโครงการมีรางน้ำขนาดใหญ่ให้เลยนะครับนะครับขนาดรางน้ำมีมาให้แล้วกำแพงสูงแบบนี้เลย แล้วในส่วนนี้เป็นในส่วนของซักตากรีด อย่างถ้าลูกค้าฝนตกเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าเสื้อผ้าลูกค้าจะเปียกจะต้องมาเก็บ ก็คือสามารถตัก ตากรีดในโซนนี้ได้เลย เพราะว่าพื้นที่ space เนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพื้นที่ถัดไป แต่ผมจะพามาดูห้องน้ำด้านล่างนะครับ ห้องน้ำด้านล่างเนี่ยค่อนข้างจะสะดวก สมมุติเรามีผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำด้านนี้ เข้าครัวด้านนี้สะดวกมากครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเราจะพิเศษในเรื่องของ เราจะเน้นในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ เราจะปูแกรนิโต้ หกสิบ เซนมาให้แบบนี้เลยนะครับ ปูชนฝ้าให้แบบนี้ สุขภัณฑ์เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็น American Standard นะครับ เราจะใช้ American Standard ทั้งหลังเลยนะครับ ในเรื่องของสุขภัณฑ์ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันครับ ชั้นสองนี้นะครับ เราก็บันได บันไดเนี่ยก็เป็นไฮไลท์ของโครงการอีกเช่นเดิมนะครับ บันไดเนี่ยจะเป็นตัวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ จุดเด่นของบันไดเนี้ยเดินแล้วไม่ดังครับลูกค้า ลูกค้าจะวิ่งจะเดินเนี่ยไม่ดัง แล้วก็แข็งแรงทนทานมากนะครับ บันไดนี้ นี่เดินแล้วไม่ดังครับ สังเกตได้แข็งแรงทนทาน แล้วก็ชั้นสองนะครับ ชั้นสองแบบบ้านแบบนี้สี่นอนสามน้ำสองจอด ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของตัวไซส์ใหญ่นะครับ ก็คือจะมีห้องพระชั้นลอยห้องพระมาให้แบบนี้เลยนะครับ เราใช้พื้นที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าจะไม่ต้องไปเสียห้องใดห้องหนึ่งทำเป็นห้องพระเลยนะครับ ในส่วนของห้องถัดไปมา ผมจะพามาดูห้องนอนใหญ่ ห้องนอน Master Bedroom Master Bedroom ของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่ากว้างมากนะครับ สามารถลงเตียง King Size ได้เลยนะครับ King Size ได้เลยห้องนอนกว้างมาก แล้วก็มีระเบียงอยู่ด้านนี้นะครับ จากจากพื้นถึงฝ้าเราใช้พื้นที่ประมาณเราใช้ระยะประมาณ สาม เมตรนะครับ ต้องบอกได้เลยว่ามันดูโปร่งโล่งสบายมากนะครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่เรายังไม่หมดเท่านี้เรามีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ก็คือเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้านะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวห้องน้ำเนี่ยเรามี shower box ตัวนี้กั้นมาให้เลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดฟังก์ชันเลยนะครับ มีมาให้แล้วแยกโซนเปียกโซนแห้งให้แล้ว สุขภัณฑ์เหมือนเดิมนะครับ เน้นสุขภัณฑ์เน้นอุปกรณ์เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับ ห้องถัดไปของเรานี้ เดี๋ยวเรามาแวะดูห้องน้ำห้องน้ำนี้ก่อน ห้องน้ำนี้นะครับ เราใช้สำหรับอีกสองห้องที่เรามีอยู่นะครับ คือใช้ร่วมกันสองห้องนะครับ ห้องนอนสองอันนี้ผมขอเรียกว่าห้องนอนสองละกันเพราะห้องนอนสองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องเลยเราจะวางเตียงห้าฟุตหกฟุตเราวางได้หมดเลยนะครับลูกค้าคือมันกว้างมากต้องบอกว่าห้องนอนสองก็ยังกว้างอยู่นะครับเหมือนเดิมครับจากพื้นถึงฝ้าสามเมตรโปร่งมากคุ้มค่ามากครับต้องบอกเป็นฟังก์ชันที่เทียบบ้านแฝดบางที่ได้แล้วผมบอกได้เลยนะครับห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สามผมเรียกว่าห้องนอนที่สามห้องนอนที่สามเนี่ย ก็เป็นเราสามารถทำเป็นห้องรับแขกได้นะครับห้องเก็บของได้ถ้าของเราเยอะหรือจะใส่เป็นห้องนอนตัวน้อยๆลูกอะไรเงี้ยได้สบายเลยนะครับอันนี้เราวาง สาม สามจุดห้า ไว้ก็คือยังเหลือสเปซค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวบ้านสี่ห้องนอนสามห้องน้ำสองจอดรถของเราต้องบอกว่าใหญ่คุ้มค่ามากทีเดียวเชียวครับเพราะว่าตัวบ้านเราเนี่ยมาถึงสี่นอนสามน้ำสองจอดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตารางเมตรนะครับบันไดเราออกแบบมาค่อนข้างกว้างมากนะครับลูกค้า เดินนี่โปร่งโล่งสบายแล้วเรายังใส่ใจในรายละเอียดนะครับลูกค้าใส่ใจรายละเอียดคือตรงนี้เราจะมีช่องแสงเพื่อช่วยให้ไม่ไม่ทึบนะครับ เวลาเราอยู่เนี่ยมันเดินลงบันไดเนี่ยก็ได้สบายนะครับตัวนี้นะครับแล้วเรายังมีอีกสองแบบบ้านให้ทุกท่านชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าอีกสองแบบบ้านเราคุ้มค่ามากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวออฟรบกวนทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์กันอยู่ในขณะนี้นะครับออฟรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะวันนี้ออฟมีบัตรรถไฟฟ้า บี ที เอส มูลค่า เก้าร้อย บาทถึงสามรางวัลนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับออฟรบกวนฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ออฟหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมบ้านถัดไปกันเลยครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่แบบบ้านที่สองนะครับแบบบ้านมาราโน่นะครับแบบบ้านนี้จะเป็นขนาดสี่ห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งจอดรถนะครับขนาดต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนาดกระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามตารางเมตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเชิญชมกันด้านในกันครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวบ้านตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ต่างจากตัวบ้านของลาโมเน่นะครับผมก็จะมีโซฟาเป็นมุมรับแขกเหมือนเดิมนะครับเข้ามาเป็นมุมโซฟามุมรับแขกแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับรองรับสำหรับสี่ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับเป็นโต๊ะค่อนข้างขนาดใหญ่ก็คือตัวบ้านเราก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับแล้วก็ในมุมห้องนอนล่างเรายังคงไว้เหมือนเดิมนะครับแต่นี้เราต่อเติมตกแต่งออกมาให้มันมีให้มันแตกต่างเพื่อให้เป็นทางเลือกของลูกค้าอันนี้เราทำเป็นมุมมุมดูหนังครับต้องบอกเป็นโรงหนังส่วนตัวนะครับลูกค้าเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ชอบเล่นเกมดูหนังเนี่ยห้องเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์แต่ถ้าลูกค้าที่มีผู้สูงอายุนะครับก็ยังยังคงคอนเซปต์เดิมได้นะครับก็คือยังทำเป็นห้องนอนล่างได้แต่เราแต่งไว้เป็นไอเดียให้ลูกค้านะครับในวันที่ลูกค้าเข้าอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวในส่วนถัดไปเป็น Golden Kitchen นะครับ Golden Kitchen เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าก็คือเราคง step คงความความความเดิมไว้ก็คือพื้นที่เท่ากันนะครับพื้นที่ สอง เมตรนะครับระยะ สอง เมตร กว้าง ห้าจุดสี่ เมตรเท่ากันนะครับแล้วก็จะมี กำแพงสูงมีรางน้ำให้นะครับแต่ในมุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมพิเศษที่เราต่อต่อเติมตกแต่งไว้ให้ลูกค้านะครับก็คือเป็นมุมนั่งเล่นนะครับมุมนั่งเล่นมุมพักผ่อนหรือตอนเช้าเนี่ยลูกค้าที่ชอบจิบกาแฟอ่านหนังสือเนี่ยมุมนี้ก็ผมว่าตอบโจทย์นะครับลูกค้าก็คือเป็นไอเดียอีกหนึ่งทางเลือกไว้ให้ลูกค้านะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของชั้นสองถัดไปนะครับ สำหรับชั้นบนนะครับได้มีการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวกว้างและดูโปร่งมากสามารถใช้ทุกพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าทีเดียวเชียวครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอน Master Bedroom ห้องนอนอีกสองห้องก็ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมรบกวนให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ผมอีกสักครั้งนะครับเพราะว่าผมมีบัตรรถไฟฟ้า บี ที เอส มูลค่า เก้าร้อย บาทถึง สาม รางวัลเอามาให้ร่วมสนุกกันนะครับและแบบบ้านสุดท้ายนี้จะเป็นแบบบ้านเซนิโอนะครับเซนิโอเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบหก ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่งจอดรถแล้วเดี๋ยวด้านในเป็นยังไงเราไปชมกันครับ สำหรับภายในนะครับจะเป็น Open Space นะครับตั้งแต่มุมรับแขกไปยันโต๊ะทานข้าวนะครับโต๊ะทานข้าวของเราเนี้ยก็ยังวางได้ถึงสี่ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับขนาดค่อนข้างกว้างนะครับลูกค้าก็คือรับรองได้ถึงสี่ที่นั่งเหมือนเดิมและยังคงคอนเซปต์ห้องนอนล่างเอาไว้นะครับห้องนอนล่างของเราก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับจะสามารถต่อเติมดัดแปลงตกแต่งเป็นเหมือนสองแบบบ้านที่ผ่านมาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องดูหนังห้องทำงานห้องรับแขกได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยครับและในส่วนถัดไปนะครับในส่วนถัดไปจะเป็น Golden Kitchen นะครับนวัตกรรมครัวไทยคำว่านวัตกรรมครัวไทยของเราเนี่ยก็คือโครงการเนี่ยให้ความสำคัญกับการลงเข็มของครัวไว้ให้แล้วนะครับ ลงเข็มไปแล้วเนี่ยลูกค้าเวลามาต่อเติมเนี่ยก็หมดปัญหาเรื่องตัวบ้านแยกทรุดตัวออกไปนะครับก็ยังคงคอนเซปต์พื้นที่สองเมตรกว้างลึกเหมือนเดิมนะครับแล้วในส่วนของมุมด้านนี้นะครับ ตัวบ้านเซนิโอเนี่ยเราเราออกแบบไว้สำหรับเป็นให้ให้ความสำคัญกับออกกำลังกายนะครับ healthy หน่อยนะครับลูกค้าอันนี้ก็เป็นมุมเล็กๆแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชั้นสองเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปรับชมชั้นสองต่อไปกันครับ สำหรับความพิเศษของแบบบ้านเซนิโอนะครับก็คือท่านจะได้ห้องนอน Master Bedroom ถึงสองห้องเลยนะครับด้านหน้าจะเต็มพื้นที่และด้านหลังอีกหนึ่งห้องโดยใช้ห้องน้ำร่วมกันจะเห็นได้ว่าห้องนี้ดูโปร่งโล่งสบายมากครับเพราะเรามีฝ้าเพดานสูงเกือบสามเมตรประตูหน้าต่างก็เป็นบานสูงเพื่อเปิดรับแสงสว่างอีกด้วยครับ ครบแล้วทั้ง สาม แบบบ้าน บ้านก็สวย ฟังก์ชันก็เด่น ทำเลก็ใช่ แถมสไตล์ยังโดนใจอีกด้วย ถูกใจกันบ้างไหมครับ ถ้าถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับโครงการ โกลเด้น ทาวน์ สอง บางแค ถือว่าเป็นโครงการอิตาลีสไตล์ใหม่ในทำเลบางแค เพียงแค่ สอง กิโลเมตร จากสถานีรถไฟฟ้าหลักสอง หรือเดอะมอลล์บางแค ก็สามารถเดินทางเข้ามาถึงโครงการแล้วนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้าเยี่ยมชมโครงการ โครงการเราเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น หรือจะสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามเปิดบ้านเด่นทำเลทองกับ Frasers Property Home ว่าเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนอีก ยังไงฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
วันนี้เรามาดูบ้านใหม่กันนะลูก
อืม ที่นี่พิเศษยังไงเหรอคะ
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นพ่อมดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย จะเสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ให้บอกฉัน ดังดังว่ารักสักหน่อย โอ้ หากยอมเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหา พาบินไปด้วยกัน ไวเปลให้ทุกคืนเอาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง One two three four หากยอมเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกัน จะไกวไปให้ทุกคืนเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
เพราะอยากให้มีความสุข เราจึงเสกความพิเศษไว้เต็มบ้าน
หนูชอบที่นี่ค่ะ
อืมพ่อก็ชอบ งั้นซื้อเลยนะ
อย่าห่วงเลยตัวฉัน จะดูแลเธอเอง
ยิ่งพิเศษชีวิตยิ่งมีความสุข Golden Town ผู้นำนวัตกรรมทาวน์โฮมจาก
Frasers Property Home.